เดือนเมษายนนี้นะครับ จะมี 6 ราศีนะครับที่เป็นราศีโคตรรวยในเดือนเมษายน พี่หมอจัดอันดับให้ดังต่อไปนี้นะครับ อันดับ 1 ราศีเมษ อันดับ 2 ราศีมีน อันดับ 3 ราศีกุม อันดับ 4 ราศีมังกร อันดับ 5 ราศีธนู และอันดับ 6 ราศีกันนะครับ ราศีที่พี่หมอกล่าวไปนะครับ เป็นราศีที่มีโอกาสที่จะทำเงินได้มากนะครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับ และรับไม้ต่อในเดือนพฤษภาคมจะมี 2 ราศีนะครับที่มีโอกาสที่จะรับทรัพย์นะครับ ได้แก่ราศีพฤษภกับราศีพิจิกนะครับ ซึ่งวันที่ 1 พฤษภานี้นะครับ ดาวพฤหัสย้ายมาทับเล็งราศีพฤษภกับราศีพิจิกแล้วนะครับ จริงๆย้ายมาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนแล้วนะครับ แต่ว่าให้เริ่มต้นนับวันที่ 1 จะจำได้ง่ายมากกว่านะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขรับทรัพย์กันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ